มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม่ทิ้งลูกวัย 10 เดือนข้างถนน บอกชาวบ้านหน้าตาเฉย มีลูกกี่คนก็ทิ้งหมดไม่อยากเลี้ยง 21:30 น.ของวันที่ 4 มกราคม 65 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณคันกั้นน้ำคลองตาคล้าย หมู่ที่ 10 ตำบลบางบัวทอง อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี หลังมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความในโลกออนไลน์ บอกว่าไปแล้วจ้า มันเลือกเดินจากแบบไม่หันกลับมามองลูกสักนิด แบบนี้เรียกว่าอะไรได้วะ สงสารเด็ก พบนางสาวสุภัตตาอายุ 24 ปีผู้โพสต์เรื่องราวใน Facebook นะคะ โดยนางสาวสุภัตตาเปิดเผยว่าขณะตนเองกำลังจะขับรถกลับบ้าน เห็นน้องเขานอนดิ้นอยู่ แต่ว่าตัวแม่เดินไปไหนก็ไม่รู้ ตนก็เลยไปอุ้มน้องเข้าไปที่บ้าน สักพักหนึ่ง แม่เขาก็เดินวนกลับมา ตนจึงถามว่าจะเอายังไงกับลูก แม่เขาบอกว่าไม่เอาแล้ว ทิ้ง ตนจึงโทรหามูลนิธิ แม่เขาก็บอกว่าโทรไปเลย เขาไม่เลี้ยง เขาไม่เอา ตนก็ไม่เคยเห็นแม่เขา ไม่ใช่คนแถวนี้ ตนเองเพิ่งกลับมาบ้านวันนี้ก็เพิ่งจะเห็น ไม่รู้ว่าเขามาป้วนเปี้ยนที่นี่นานหรือยัง เพิ่งจะอายุ 10-11 เดือน ตนกับน้องคงต้องดูแลจนถึงเช้ากว่าเจ้าหน้าที่จะมา โทรแจ้งเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงาน รวมทั้งตำรวจ เขาก็บอกว่าให้รอถึงเช้า เพราะว่าตอนนี้มันไม่ใช่เวลา ตนอยากให้หน่วยงานไหนก็ได้มาช่วย เพราะว่าแม่เขาไม่เอาอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าจะวนกลับมาอีกหรือเปล่า ตนไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นี่เป็นครั้งแรก เห็นเด็กแล้วรู้สึกสงสารมาก ไม่กล้าให้แม่เขาไปเลย กลัวเขาจะไปทำอะไรไม่ดี ซึ่งเขาเองก็บอกว่าเอาไปเถอะเขาไม่เอาแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ